สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้ก็ พี่กับน้องก็อยู่ด้วยกันนะคะแฝด น้องดาวตื่นแต่เช้าค่ะ ยืนหลับล่ะสิเฝ้าพ่อยันมันมีหมองผูก ยืนหลับค่ะพ่อยันมันมีหมองผูกปลุกลูกตั้งแต่ตี 3ค่ะนี่ ปลุกละลุกลุกลุกเก็บของซอยกันว่าซั่น แซ่บแห้งหญ้าบ่นี่นี่ไปลงค่ายคือสิกินดีเนาะเฮานี่ ยืนรอฉากนะคะ ยืนรอเข้าฉาก น้องก็ยืนรอเข้าฉาก ช้างเยอะมากนะคะ วันนี้วันซ้อมสุดท้ายนะคะ วันนี้ ซ้อมเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่สุรินทร์เลยนะคะ พี่กับน้องสองเชือกนี่อันเบื่ออ้อยค่ะนี่ กินหญ้าค่ะนี่ กินหญ้า เบิ่งค่ะนี่ สั่นปานใดผมก็เอาได้ครับ
นะครับก็เหลือเวลาอีกนะครับ 30 นาทีนะครับสำหรับการแสดงช้างนะครับ รอบสุดท้าย ใช่ไหม บ่าย 2อีกใช่ไหมวันนี้ แต่รู้สึกว่าช้างเหลือน้อยมาก เดี๋ยววันนี้ขอซ้อมนะครับผมช้างป่ากับช้างต่อนะครับก่อนเลยนะครับ เพราะว่านะครับ3 วันที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ได้ซ้อมนะครับผมช้างต่อนะครับที่มีชื่อต่อไปนี้นะครับ ก็ให้ไปยืนนะครับอยู่ฝั่งทิศใต้นะครับ ของพื้นที่ลานจอดรถนะครับ
วันนี้จะซ้อมช้างต่อนะคะ
จะมีพังบัวเงินนะครับ พังทองคำพังคำสาวนะครับ พังก้องมอง
มาดูว่าช้างจะวิ่งแข่งกันนะคะ
นะครับพังน้องดานะครับ แล้วก็พลายบุญมีนะครับ จันเพนแล้วก็นะครับ
กำลังประกาศชื่อ
นะครับผม
ตอนนี้กำลังประกาศชื่อ
เชิญเลยครับผมก็ถ้าเรานะครับเสร็จเร็วนะครับ เราก็จะได้รับ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะพาไปดู
แล้วก็เดินทางได้เลยนะครับผมเชิญเลยนะครับช้างที่มีชื่อ
ช้าง ต่อนะคะ นี่
เพราะว่าเราใช้ช้างแค่15 เชือกนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่
ก็ช้างที่นะครับ
สั่งหญ้าให้
เคยนะครับจูงแล้วก็วิ่งนะครับ
ที่โรงเรียนของเรานะคะแจกเพื่อนๆกินนะคะนี่นะคะกำลังลงแจกนะคะพ่อหนอมเป็นคนขับเสบียงนะคะ แล้วก็จะแจกให้ทุกเชือกนะคะ ตอนนี้กำลังใส่ซาเล้ง
เป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ
ให้นะคะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะน้องน้องช้างก็ได้กินนะคะ เราจะไปดูนะคะ ไปดู อันยายกินแน่นั่นไอ้อามาอยากกินยาว่าสัน
น้องแสนคำนะครับ
นี
ก็ถึงแม้จะเป็นแค่การซ้อมก็นะครับอยากให้พี่น้องของเรานะครับเต็มที่นะครับ
่ได้กินนะคะ ได้กินนะคะ
พุทธพราหมณ์และผี
นี่กำลังจะปล่อยช้างป่านะ
โดยจะมีการเซ่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาพุทธและพราหมณ์
ฉากนี้เลิศรักไม่ได้นะ
ผสมผสานไปกับผีพื้นเมือง
เลิศรักได้ฉากขับอย่างเดียวนะคะนี่
โดยเฉพาะผีประกำ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาร่วมกันของคนในตระกูล โดยมีโรงประกำตั้งอยู่ด้านหน้าของบ้านต้นตระกูล แล้วทำพิธีเซ่นไหว้ผีประกำประจำตระกูลในโอกาสต่างๆ หรือในวาระที่ครอบครัวมีงานสำคัญสำคัญเสมอ
อ่ะทองใบนะครับทองเพราะว่าวันนี้ไม่มาก็ตามความเหมาะสมนะครับผมโทษทีนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้าง
ตาเด้อพระครูประกำสุธิประกำสุโธประกำสุตะประกำที่ศักดิ์สิทธิ์ในก่อนเจ้าที่กดอาเกียงอ่อนบืนเด้อหนูตรวจไปเจอตรวจแก้วตรวจหนุ่ยตรวจหมากตรวจเย็นตรวจโปะจะเอ็มพรมเจ้าเชื่อเจ้าสวัสดิ์ตรวจหยาตรวจซ้ำตรวจนาจะอ่อนบืนอาเกียงเด้อบืนอาเกียงจูจะอ่อนจาลิเด้อหนูตรวจไม่ตรวจเอ้ยแสดงบุญเด้อสาธุเจ้าภูเจ้าผาเจ้าบวกเจ้าท้องเจ้าดวงเจ้าดอนเอ้ยก็ว่าลูกหลานออกไปพ้นชาเอาพ้นอาเกียงได้จะกดอาเกียงอ่อนบืนจูเด้อบืนบ่าบืนไปเจ้าโตดึงในอ่อนจาลีได้เสน่ห์เลียงอ่อนอ่อนลอยเลยโดนจวงจวงเอ้ยออกก่อนบืนเด้อสาธุสาธุเด้อไงออกไงซ้ำจะกูอาจิปูนอาเกียงกูเกียงอาบืนบืนเจียงโปรเจียงกันเจียงสะดอเจียงลอกตำแรกหรือจะนาไซรายแล้วก็อ่อนบืนเด้อได้บืนบ่าบืน
ภาพแห่งอดีต แห่งการจับช้างป่าอันเปล่งปรากฏณที่แห่งนี้ คือภาพชาวกูย รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ ออกไปจับช้างป่า
ช้างป่าอย่าพึ่งนะครับให้ ได้ยินเสียงช้างร้องก่อนนะครับ ให้ในซาวด์ได้ยินเสียงช้างร้องก่อนค่อยวิ่งนะครับ
เข้ามานะคะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ เอาไม่อยู่แล้ว เอาไม่อยู่แล้ว นึกว่าจะวิ่งรอบตรงนี้นะคะ
พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ว่า การโพนช้าง โพนช้าง หรือคล้องช้างป่า เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้น และเสี่ยงอันตรายยิ่งนัก เพราะช้างป่าดุร้ายปราดเปรียว และมีเรี่ยวแรงมากกว่าช้างทั่วไป
เก่งจังเลย
หากแต่หนุ่มชาวกูย
เสียงนะครับ อ้อมไป
ก็ไม่ได้ขยาด
ต้องไปจับคู่กัน
เพราะถือว่า
เหมือนเดิมทุกปีเลยนะครับ ช้างป่าช้างต่อ
คือข้อยืนยันความเป็นชายชาตรีโดยสมบูรณ์
อ้อมไปไกลๆ น่ะนะ
และช้างที่โพนได้ก็คือรางวัลแห่งความกล้าหาญ และเป็นเกียรติยศแก่วงศ์ตระกูลตราบนานเท่านาน
เก่งทุกเชือกนะคะ เก่งทุกเชือก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
เตรียมจับคู่ออกมา คือจริงๆ แล้วนะครับ ก็คือพากันวิ่งแคบเกินไปนะครับ มันก็จะดูเหมือนกับว่า
วิดีโอนี้ก็
การ
ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
มันไม่เหมือนกับการคล้องจริงนะ ก็คือเราเป็นสาธิตก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามให้สนามมันกว้างหน่อยนะครับ คือสนามเรากว้างมาก ยิ่งปีนี้สนามกว้างกว่าทุกๆ ปีนะครับ กว้างมากเลยนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
คือทุกปีเลยนะครับ